สีงามขนาดเลย สุดยอดบรรยากาศเลยครับสินค้าค่าขนาดกิโลละ200 บาทครับตัวนี้ โอ้ยผมบ่ายเบิ่งน้ำเนี่ยอ่อนซ่อนสีมัน อุ้ยแม่ที่ตัวเมีย มันหนีบเจ็บ <laughs> นี่แหละตัวเมีย ตัวเมีย มันกำลังไข่ครับช่วงนี้ปูแดง สินค้าตามฤดูกาลช่วงนี้หลายขนาดเลย อุ้ยไข่มดแดง <laughs> โปรดโปไข่มดแดงยังได้ขึ้นมาหลายแท้ มาที่โต ทางมือก็จะเป็นเห็ดบดป่า สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีเช้าวันอังคารครับเช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดครับตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นานล่ะพี่น้องครับที่บ่ได้มาทางนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องมารอเบิงสินค้ามารอเบิงอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลนำกันครับ สินค้าจากพี่น้องทางลาวครับท่าน
เอาเบิ่งเฮ็ดหยังคือโพดเนี่ย เฮ็ดหยังขายจักบาท
20 บาทจ้า 20 บาท
20 บาท
โอ้ยเห็ดตีนแหบใหญ่
เฮ็ดตีนเฮ็ด
ถูกต้อง
ไปเบิ่งดูล่ะ พระดอนซ่อน
ยกไว้ในนั้นจักบาทดอกหนึ่ง
10 บาทเด้อ
พอดีเบิ่งว่ามันใหญ่ซ้ำเจ้าบ่
คืน
<laughs>
ซ้ำกัน
ใหญ่ซ้ำไม่ค่าเลย
ถูกต้อง
ครับ
สามดอก20 บาท
ปกติมันออกยามนี่บ่คือออกซุยาม
มันก็แล้วแต่
มีหลายอย่างครับโอ้ยทางบนไข่มดแดงมาเด้อพี่น้องครับไข่มดแดง
แมน
ไข่บ่ทันใหญ่ไข่กำ
เพื่อเฮาเมื่อ
ลังสิตรงก็มีไข่น้อยไข่
เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วหรอบ่
ปลาก็มี
20 บาท
ปลาเพิ่นเฮ็ดแพ็คละ20เด้อพี่น้องเนี่ย
20 3แพ็ค
3แพ็ค50 บาท มีปลามีปูมีฮอตไข่มดแดง ไข่มดแดงมาแล้วเด้อครับตลาดมื้อนี้บ้านนาดครับตำบลบ้านกลางอำเภอเมือง จังหวัดนครพนม จานเท่าใดไหมครับเฮ็ด อ๋อจานละ20 บาท พอซื้อของเพิ่นอยู่เด้อครับบ่แพงดอก จานละ20 บาท อลังการสินค้าหลายขนาดเลยมื้อนี้ แมงจิลอหอยจุบแมงจิโปมครับไข่มดแดง พี่น้องครับบรรยากาศเพิ่นนะ โอ้ย อ่อนซ่อนเห็ดใหญ่ บ่าวต้นกล้าซื้อเห็ดใหญ่ล่ะ <laughs> แม่นหยังกันเนาะทางนั้นเนาะ
เฮ็ดหลุดมือ
เห็ดหลุดมือแล้ว เดี๋ยวเรากำลังกองไข่มดแดงอยู่
ยังอยู่โพดอยู่โพดพี่น้อง
น้องพี่น้องครับไข่มดแดงเพิ่น
เด้อ
จิรอจิรอ มีไผรอซ้ำอ้ายบ่มีบ่ ที่จริงได้สิรอคือเรานี่นะนี่
<laughs> คักเนี่ย เพิ่งไข่มดแดงเรา20 บาทเด้
จิรอที่ปวมหอยขัวหอยสะพาน
นี่ซื้อย่างซื้อเนี่ยเท่านี้อีปูนา ปูนาหรือปูแดงครับปูนา
ปูนาจ้ะแต่ตัวใหญ่
ป๊อดมาตัวงามแท้
แม่ใหญ่ๆเลยนะ
โอ้ยสวรรค์ปูนาปูขุดเนาะครับตัวนี้เนาะ เพิ่นขุดเลยเด้นี่เนาะ
แม่จ้ะกระปูพุดจ้ะ
ปูขุด นี่แม่ใหญ่ๆ อลังการครับสินค้าหลายเด้อมื้อนี้ เป็นปูเป็นหอยเป็นไข่มดแดงครับหอยขัวก็หลายพุ่นปลาก็หลาย คนก็หลายหลายมุมนะ บรรยากาศมื้อนี้ครับโอ้ยสุดยอดขนาดเลย บ้านเดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องครับสินค้าหลายขนาดเลยมื้อนี้ มีเขียดอีโมไหม
เก้าที่เอาปลาหอยเด้อจ้าหอยเด้อ
หืม เขียดบ่
หอยเด้อจ้า
เขียดบอล50 บาทบ่ จักบาทไหมคะเนี่ย
50จ้า
เขียด50 บาทเขียดอีโม
50 บาทจ้า
มาหอยขัวเราก็มา
จ้าปูนาจ้า นาพุดใหม่ๆเลยจ้า
มีป่ามีไข่มดแดงมีหัวหอย
แดงจ้ามีหอย ซื้อซอยดีกว่า
อีไข่มดแดง
ไข่มดแดงจ้า
จะได้หยังละมาไข่มดแดง
ซื้อซอยเขาแน่50 บาท3 จานเนี่ย
<laughs>
เอาเลยซอยเขาแน่ค่ะ3 จาน50
เบิ่งเอาเด้อผู้ใดที่เอาหยังปลารสก็คืองามแท้ทั้ง ไข่มดแดงลูกตอแมงจิโกงครับตัวนี้ คล้ายๆกับจิโปม
จ้า ใครดีเจ้านี้เพิ่นเฮ็ดหลายงานนำ นี่เด้ยังไม่เอาทุกเช้าบ่
อ๋อตัวนี้ แมงกะปูแดง
มีเฮ็ดแล้ว
ปูแดงวะ ใครจะเอาไปปล่อย อ๋อปล่อยไปได้นะ
ไปเช้าไป50มาเปลี่ยนเลย
อลังการปูแดงโลเท่าไหร่ไหมคะเนี่ย
130จ้า
130 บาท
จ้า
อ๋อ งามๆเลยมื้อนี้ปูแดงนะครับอยู่ตลาดนัดไทยลาวครับบ้านนาดครับมื้อนี้
คือไม่แน่ไปทราบไป
จังหวัดนครพนมครับปูแดง
แยกรวม100เดียวเลยครับ
โลละ130 บาท
มันก็ลอยกันครับ เราอ่ะ
คนหลายขนาดเลยพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศพูดข้างในน้ำกันตอนนี้ผมยังอยู่นอกอยู่เลยครับข้างในเป็นคนหลายแห่ง
ไปเจอบาทนี่
มื้อนี้คนคือหลายเถอะ สงสัยเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วข้าวแล้วน้ำสินค้ามาขายนี่บ่จะสิเอาบ่เนี่ย <laughs> ตัวนั้นเป็นหม่ำยังนะ หม่ำแบน สินค้าหลายอย่างหลายแนวเด้อครับ
มันได้หันเลย
บ่าวต้นกล้าเพิ่นได้อิหยังล่ะหั่น
เซฟ
ได้มัน เดี๋ยวเราจังรอมาเบิ่ง เอาไปรอทางพี่ก่อน พี่โอ้ปลาคอใหญ่
เครื่องโล40
ตัวอ้วนตัวงามแต่มันขายโลยังไงล่ะพ่อเนี่ย
150
โอ้150ปลาหน้า ปลาคอหน้า หึ พี่บอกหอยขัวเรา นั่นบ่
เมื่อนี้เมื่อ
เดี๋ยวไปรอเบิ่งจ้ะ ผมแม่ของก็มาบ่ <laughs> ตัวนี้หอยนา หอยนาปู เปลี่ยนพวงเลย หาเฮ็ดพวงเท่าใดไหมครับ
พวงละ20 บาท
พวงละ20 บาท
ล่างน้ำ
เพิ่นมีมันอันนี้นำตัวนี้ ทั้งบ้านเพิ่นเอิ้นมันหยังมันสาคูคือกัน เอิ้นแบบเดียวกันครับกับฝั่งไทยเฮามันสาคู
เอารวมเลยนะ
อุ้ยปูแดงเราคือสดแต่ตัวนั้น ป๊าด เพิ่นขายยังไงนะ เพิ่นขายโลจักบาทเนี่ย
โลละ200
อ๋อ โลละ200 บาท
150ตัก
ตักอ๋อเฮาตักเลย150 บาท
บ่ได้เลือก150
อ๋อถ้าเลือก200 ออนซอนกับปูด้วยครับทางนั้นปูอหย่างกับปูแดง เดี๋ยวมาซองหนึ่งก่อน แค่นั้นเราก็มีแมงจิปมมัน จิปมคอนโด <laughs> จิปมใส่ขวด
สดๆเลยจ้า
หืม
มีเหรียญ10
ใจ
บ่
แดงนะจ้า
โลไหน
โล60จ้า
สอนกับปูแดงตู้โตมันไหม มันใบใดอยู่ด้วยนะ นี่พี่น้องปูแดงมันจะเป็นสีแบบสีส้มแบบนี้นะ ตัวนี้ถ้าเลือกกิโลละ200ครับถ้าเขาบ่เลือก150 บาท
ไข่ ไข่ได้ยัง แดงมา
ตัวสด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 ๆเลยสินค้าหลายได้อพี่น้องครับ มุมทางนี้หอยขัวก็มี ทางนั้นเป็นอย่างน้อพน อยู่ทางพี่กับปูแดงด้วยกัน ปูแดงกำลังมาหลายครับช่วงนี้ช่วง เขาเอิ้นช่วงหยังก็ล่ะ ช่วงฤดูหนาวปูแดงจะมาหลายปุ้ยตั้งผลเท่า สุดยอดขนาดเลย
สงสารมัน
หนูไหวหนูไหวครับหนูภูเขาแบบนั้น
ก็ว่าสงสารมัน
<laughs>
เป็นถุงมือค่ะ
บักหอยขัว กำลังหลายแมงจีโปมก็หลายปูแดงก็หลายด้วยครับสินค้าพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลหลายขนาดเลยตลาด ว้าดอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนปูแดงครับ ตัวนี้สดขนาดเลย ตัวสดๆงามๆเลยครับ มันจะไต่ไปหาน้องงัวน้องควายแล้ว
ปูเด้อจ้า โลละ150เด้อปูเด้อ
150 บาทด้วยครับ ปูแดงปูตามเท่างามๆ โอ้เพิ่นยังขนสินค้าขึ้นมาอยู่ อะหยังล่ะ จะล่มโอ้ยไข่มดแดง โปดโพไข่มดแดงยังได้ขึ้นมาหลายแท้ มาที่โต ทางพุ่นก็จะเป็นเห็ดบดป่า สุดยอดอีกหนึ่งสินค้าครับไข่มดแดงกำลังมาหลายเด้อครับ ป๊าดสองเข่งพุ่นแต่ว่าไข่บ่ทันใหญ่บ่ทันตรงครับ ตลาดนัดบ้านนาดมื้อนี้ครับเพิ่นมีทุกเสาร์วันอังคารพี่น้องมารอเบิ่งสินค้าพื้นบ้านมารอเบิ่งอาหารตามฤดูกาลได้ครับ โอ้คนหลายอยู่เด้อมื้อนี้ เพิ่นนะ ป๊าดทางนั้นคืองามเด้อ ไอ้หยังก็ปูแดงไหม เมืองผมพาไปเบิ่งอันนี้ครับ เบิ่งยากแหน่จักหน่อย คนหลายพุ่นนะ โอ้คือสีงามแต่ตัวนี้
ไข่มดแดง
ป๊าดอลังการ สีงามขนาดเลย สุดยอดบรรยากาศอีหลีครับ สินค้าค่าขนาดกิโลละ200 บาทครับตัวนี้ โอ้ยผมบ่ายเบิ่งน้ำเนี่ยอ่อนซ่อนสีมัน อุ้ยแม่ที่ตัวแม่ มันหนีบเจ็บ <laughs> นี่แหละตัวเมียตัวเมีย มันกำลังไข่ครับช่วงนี้ปูแดง สินค้าตามฤดูกาลช่วงนี้หลายขนาดเลย สุดยอดบรรยากาศดีเลยครับ โอ้เลาะเบิ่งทางหน้าเลยทางหลัง เข้าทางหน้าบ่ค่อยได้ครับเดี๋ยว เลาะค่อยๆไปนำกัน สินค้าหลายครับคนก็หลาย เป็นอีกหนึ่งตลาดครับที่มีของป่ามีอาหารตามฤดูกาลขายอยู่เบิดปีครับตามช่วงฤดูกาล
อาบน้ำให้มันแล้ว
แมงจีโปมหอยจุ๊บ ปลาเสี่ยมปลาเนื้ออ่อน อู้เลาะบ่ได้เลยครับ
เขาซื้อบางหัน80 บาทหน่อย แค่บาทก็เลย
อ๋อปลาขอนะ
โอ้สมองเราโทษละ
โอ้โห เอาเลยเอาเลย ควบ
เก็บ
แม่ค้าเรากำปลาคอใหญ่มันดิ้น โอ้ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ขาย้อนอยู่ทั้งโคงยังกำยากแล้วอ่ะ
สบายนะ
โอ้ อ๋อ สะเห็ดฟางเพิ่นละ
โอ้
ค่าขนาดเลย
มันแห้งกว่าคน
จนได้จับซอยกันละ
มันแห้งกว่าคน
มันแห้งกว่าคนอีก
อ้าวเจ้าไปคนมา
ปลาคอใหญ่กิโลละ200 บาทครับ
เบิ่ง อันตึ้ง
โอ้คนหลายขนาดเลย เดี๋ยวพาเราเบิ่งทีละไฟทีละมุมกันเด้อพี่น้องครับ
คือเอาตัวเดียวนะเรา เอาตัวเดียวนะเราไล่เงินมาเออ
ตัวเดียวบ่
เอ้า
เราขีด 180
เราบ่ แม่ค้าว่าบ่ถนัดจำปลาคอบันไดเราอะ
180
อู้คนหลายขนาดเลย พี่น้องครับบรรยากาศมาเนี่ย
เอาแล้วป้าตาหน้าตาเย็นเลย
เอาแล้ว
ปลาดองใส่เด็ก บ่ปลาเซดิ ปลาเซ
อู้
โลอะไรปลาโก
คนหลายครับค่อยๆย่างเบิ่งทีละซอยเอา ทีละซอยทีละมุมตัวนี้กบหน้า
กบนี้ ปลากบไก่
กบหน้าโลละ200 บาท มีกบหน้ามีกุ้งฝอยครับ
โลละ100ก็ขาย
โอ้โหสินค้า บางอย่างผมไม่ได้ถามราคาเด้อพี่น้องครับเลาะพาเลาะเบิ่งบรรยากาศเลาะชมบรรยากาศครับว่าเพิ่นมีสินค้าหยังมาขายเนี่ยช่วงฤดูกาลนี้ครับเป็นฤดูหนาว สินค้าก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลมันครับ อ๋อไข่มดแดงมาหลายเด้อช่วงนี้แต่ว่ามันไข่บ่ทันตรงปานใดพี่น้อง ไข่มดแดง ปลาคอน้อย คนหลายขนาดเลยมันจะมีอีกซอยหนึ่งครับเดี๋ยวเราค่อยเลาะเบิ่งเฮาเบิ่งซอยทางนี้ก่อน บักขามหน่อไม้บู๊ยหน่อไม้เราแต่สะอ่อนแท้
20 บาทเองค่ะ
โลละ20สดขนาดเลย ฮอได้ตัดมาเมื่อเช้านี่แม่แล้ว คนหลายพี่น้องครับสินค้าก็หลายหลายเดี๋ยวผมยังสิพายางเบิ่งอีกซอยหนึ่ง คนไทยใหญ่นะจังหน่อยครับเพราะคนหลายแห่งมัน
มาเร็ว
ไปพี่น้องครับเลาะน้ำกันไปเนี่ย คนหลายแห่ง พาเราเบิ่งค่อยๆย่างค่อยๆเบิ่งไปน้ำกันครับ มีห้างเปิ่งห้างตอมีหอย บักหอยหน้าบ่ครับตัวนั้น หอยหน้าไข่มดแดง ไข่มดแดงหอยนา โลเท่าใดแม่ค้าอันบักหอยเฮา โลละ100มันเข้าง่ายบ่ครับเนี่ย หอยขัวหอยเขาง่าย กิโลละ100 บาทครับเป็นบักหอยนาบักหอยขี้กระต่ายบ้านเฮาไข่มดแดงเราก็พุ่นนะ เต็มตาเลยแต่ว่ามัน บ่ทันใหญ่ครับไข่บ่ทันตรงมันยังเป็นไข่ฝากไข่หน่อยอยู่ สุดยอดบรรยากาศครับสินค้าอาหารป่าอาหารตามฤดูกาลเป็นอีกหนึ่งตลาดเด้อพี่น้องครับที่สินค้าแบบว่าหลากหลายขนาดเลย ของป่าอาหารตามฤดูกาลนี่ หลายแห่งครับตลาดนะ อ๋อไข่มดแดงแล้วไหม มาเป็นกระตาเลย ไข่มดแดง ผมเราได้มากระตาหนึ่ง ไข่มดแดงเนาะ
กระตานี่ไหม
เอากระตาบ่เพิ่นขายไข่มดแดง
เข่งกันไหนไม่ยัง
ตอนนี้ถ้าเป็นโลเท่าไหร่ครับไข่มดแดงเขา โลละ300 บาท ไข่มดแดงครับช่วงนี้กิโลอยู่ประมาณนี้ตลาดบ้านนาดครับตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ปลานา ปลาดุกปลาคอพุ่นนะโอ้ สดแท้บาดนี้เปียกเลย กำลังห่าวกำลังห่าวพุ่นนะห่าวกว่าเจ้าของอีก โอ้สุดยอดเลยครับบรรยากาศสินค้าพื้นบ้านครับ อาหารตามฤดูกาลบ่ต้องห่วงครับตลาดเนี่ย มาบ่ผิดหวังแน่นอน
ไปรูนั่นไหม
ไข่มดแดง แมงจุดจีก็มี ปูนาเพิ่นเฮ็ดเป็นพวงพวงละ20 บาทครับ พวงละ20 3 พวง50
เอ็ดจ้าหอยจ้า ไปมาขายเห็น ขอบใจจะยาย
ถุงเท่าใดก็หอยนะ
กิโลละ70-80 บาท บอก นี่แหละ
<laughs> เป็นขายเป็นกิโล
โลละ 80
โลละ 80 บาทหัวหอยเด้อครับเป็นหัว
ย่างใช้บ่มีเอาห้องนั่นละถุงก็ได้
เพิ่นแกะแล้วนะตอนนี้ ซื้อไปใส่ตำบักหุ่ง
ถุงละโลจ้า
เอาแมงอันนี้ก็มี
หมด
แมงละง่ำเด้
มันบ่ได้หอยแล้วมันน้ำ
แมงละง่ำ
หอยเท่าไหร่
ของแซ่บเด้อนี่ มันมีเขียดป่ะ
14 28
แมงละง่ำ
เอาบ่
เอ้ยไม่ใช่
วายเด้อวายเด้อ
สุดยอดบรรยากาศเลยครับ โอ้ยพี่ปูไง เราบ่ทันใหญ่บ่ทันแล้วอยู่ ปูนา พวงละ20 บาท3 พวง50ก็ได้ไหมครับวะ
โอ้ยฝาก
ปูนาแมงละงำเรา
ได้บาทจะดีฮะ
นะ มางาม
สุดยอดครับบ่เอิดแต่แนวกินพี่น้องครับมา จัดเตรียมแต่ว่าเพิ่นก็จะนั่งขายเป็นแถวนั่งขายกับพื้นแบบนี้ครับ สินค้าก็จะวางใหญ่ๆกัน ส่วนหลายแล้วของป่าอาหารตามฤดูกาลจะมาจากพี่น้องทางฝั่งลาวเด้อครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วเพิ่นหาสินค้าขึ้นมาขาย สุดยอดบรรยากาศครับ เอานี่แหละพี่น้องครับบรรยากาศตลาดนัดบ้านหนาดครับตำบลบ้านกลางครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเพิ่นมีทุกเสาร์วันอังคารครับเริ่มขายตั้งแต่8 โมงเช้าครับ